สาธุวันนี้เราทำอะไรให้ถูกใจใครทุกคนไม่ได้หรอก แต่ขอให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอ เพราะใจคนใจใครก็มากมายหลายหัวจิตหัวใจเราจะทำให้ถูกใจใครทุกคนก็คงไม่ได้หรอก ผ่านเปล่าๆวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายความดีอาจจะไม่มีอะไรที่มันจะถูกใจใครเพราะไม่รู้ว่าใครอยากจะได้อะไรในพานของเราในอารมณ์ของเราในคำพูดของเราในกิริยาท่าทางในการใช้ชีวิตของเราวันนี้ไปใช้ชีวิตตั้งใจไว้เลยว่า เรา อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ใครเขาต้องการแต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราเต็มใจที่จะให้เราเต็มใจที่จะทำถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอวันนี้อาจจะทำอะไรแล้วไม่ถูกใจใครใครเขาอาจจะมองว่าเราเป็นพานเปล่าไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่เราตั้งใจแล้วว่าเราพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่ให้เตรียมใจไว้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป มันอาจจะไม่ถูกใจใครได้ทั้งหมดแต่ให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอถ้าถูกศีลถูกธรรมถูกความดีถูกวินัยถูกกฎหมายไม่ได้ผิดอะไรแต่ถ้ามันจะไม่ถูกใจใคร ก็ไม่เป็นไรหรอก ให้เขามองเราเป็นคนเปล่าๆไม่มีอะไรที่ถูกใจเขาก็ไม่เป็นไรแต่เราตั้งใจแล้วว่าภาชนะของเราเราแกะสลักด้วยมือเราเองเราตั้งใจของเราทำเต็มที่แต่มันอาจจะไม่ดีไม่ถูกใจใครไม่มีอะไรข้างในที่มันได้ดังใจเขา ก็ไม่เป็นไรเตรียมใจไว้ให้พร้อมว่าวันนี้เรา ไม่สามารถทำให้ถูกใจใครได้ทั้งหมดแน่ๆ แต่เราจะทำให้ถูกศีลถูกธรรมเท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจไปใช้ชีวิตขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆคน อายุวันโนสุขังพลังเทิน สาธุพรุ่งนี้เริ่มทำงานเราตั้งใจไว้ว่าจะไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรเพิ่ม เราจะไม่สนใจว่าปัญหาทุกอย่างที่ผ่านมาใครเป็นคนเริ่มแต่เราจะไม่สร้างเพิ่มยุติอโหสิกรรมให้แก่กันและกันไป วันพรุ่งนี้เริ่มต้นทำงาน อย่าไปสร้างเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มขอให้ใครที่คิดร้ายคืนนี้เปลี่ยนใจกลับมาคิดดี เจ้ากรรมนายเวรเท่าที่มีเท่านี้มันก็หนักมากมายพอสาหัสสากันอยู่แล้วเราจะไม่สร้างเพิ่มเราจะคิดดีพูดดีทำดีมีอะไรมากระทบใจก็ถือว่าเอาสิ่งนั้นแหละเป็นเครื่องฝึกใจดังนั้นอาศัยคนที่เบียดเบียนเรานั่นแหละฝึกเรา มาแล้วไม่ได้ดังใจพูดด้วยกันแล้วไม่ได้ดังใจทำงานร่วมกันแล้วไม่ได้ดังใจเอาสิ่งเหล่านั้นแหละมาฝึกใจเพื่อที่จะได้เข้มแข็งมากขึ้นขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรเพิ่ม ไม่รู้ละว่าใครจะเป็นคนเริ่มแต่เราจะไม่สร้างเพิ่มอโหสิกรรมจบกันและกันไปเสียที ไม่ชอบหน้ากันก็ต่างคนต่างอยู่ไปเถอะโยมทำงานร่วมกันไปแต่ก็ตั้งใจให้ดี ที่อาจจะต้องมีเรื่องกระทบกันแต่เราจะมีปฏิสัมพันธ์เท่าที่จำเป็น ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ สาธุไม่จำเป็นต้องประชดชีวิตหายไปเพื่อให้ใครเขาตามหา เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ถ้าหากว่าวันนี้เราน้อยใจและหายไปคนที่เขาอยากเห็นเราเนี่ยเขาจะเห็นเราจากที่ไหนเมื่อเราหายไปเพราะน้อยใจคนที่เขาไม่เห็นเราตั้งแต่แรกนะโยม มองเห็นถ่าน ที่หมดไฟแล้ว จากเดิมเขาก็เคยใช้งานได้แต่ตอนนี้ไม่มีไฟที่จะใช้งานได้อีกต่อไป จริงๆเขาก็มีประโยชน์ในครั้งหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อเราและเป็นประโยชน์ต่อการใช้ไมโครโฟนให้คนได้ประโยชน์จากเสียงสวดมนต์ทุกวันทุกวันแต่วันนี้เมื่อเขาหมดประโยชน์แล้วเขาเคยมีประโยชน์อยู่ก็จริงแต่เราก็นึกถึงในบุญคุณว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยร่วมงานกันนะไม่ได้ติดไม่ได้ขัดเลยนะทำให้ฉันทำงานทำให้คนได้ตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระร่วมกันไปกับเรานะขอบคุณขอบคุณถึงเขาไม่มีชีวิตแต่เรารู้สึกได้ว่าเรามีประโยชน์ร่วมกันนะแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ต่อให้ใช้ชีวิตร่วมกันมามีความดีร่วมกันมาสารพัดที่จะดีแต่เขาอาจจะไม่ได้มองเห็นดีของเราเลยก็ได้ฉะนั้นถ้าวันนี้จะน้อยใจและคิดจะหายไปจะหายไปด้วยการประชดชีวิตยังไงก็ตามที ไม่จำเป็นต้องหายไปเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เห็นเราอยู่ในสายตาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้แล้วถ้าวันนี้คนที่เขาอยากเห็นเราและเขาไม่ได้เห็นเราอีกต่อไป เราจะรับผิดชอบความรู้สึกของคนเหล่านั้นยังไงเช่นพ่อแม่พี่น้องลูกหลานปู่ย่าตายายที่เขายังอยากจะเห็นเรามีรอยยิ้มต่อไปแต่เรายอมตัดสินใจที่จะหายไปเพราะน้อยใจกับคนบางคน วันนี้ขอให้กำลังใจครั้งหนึ่งก็เคยมีประโยชน์ร่วมกันแต่บางคนเขาอาจจะไม่คิดแบบนี้ก็ต้องตั้งหลักตั้งใจไว้ให้ดีว่าเราจะต้องมีดีของเราและอยู่เพื่อคนที่เรารักไม่จำเป็นต้องหายไปเพราะเขาอาจจะไม่เห็นเราอยู่ในสายตาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ เราไม่มีตัวตนสำหรับคนบางคนจริงๆ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจอนุโมทามิ ดูเหมือนจะเข้มแข็งนะโยม แต่ปกป้องใครไว้ได้บ้างล่ะ เห็นหนามทุเรียนแหลมๆก็ทำให้นึกถึงว่าคนบางคนพยายามออกแบบตัวเองให้ดูแข็งแรงนะเข้มแข็งนะปกป้องได้นะ แต่สุดท้าย หนามทุเรียนก็ปกป้องเม็ดทุเรียนไม่ได้อยู่ดีเขาก็เอาไปกินจนหมด วันนี้หลายคนที่พยายามออกแบบชีวิตตัวเองนะพยายามปกป้องสิ่งที่ตัวเองรักเหลือเกิน แต่รักษาอะไรไว้ได้บ้างละโยม ธรรมชาติเขาก็เอาไปกินหมดนะ ธรรมชาติเขาก็เบียดเบียนเอาไปหมด เอาเป็นว่าวันนี้เราพยายามปกป้องเต็มที่ของเราเท่าที่เราทำได้ก็แล้วกัน อย่าขืนอย่าฝืนจนเกินกำลังเดี๋ยวจะไม่สบาย เราพยายามปกป้องเต็มที่เท่าที่เราพอมีกำลัง ลูกบางทีเราก็เลี้ยงได้เฉพาะตัวแต่เราเลี้ยงใจเขาไว้ไม่ได้หรอกโยม พ่อจะเข้มแข็งขนาดไหนแม่จะดูมั่นคงแค่ไหน เหนื่อยยากกับการทำงานเลี้ยงลูกแค่ไหนปกป้องยังไงแต่สุดท้ายบางทีเราก็เลี้ยงได้แค่กายแต่ใจเราก็เลี้ยงไม่ได้ ต่อให้โยมปกป้องสามีโยมดีภรรยาโยมดีครอบครัวโยมปกป้องทุกคนไว้ดี ถ้าไม่ใช่ความตาย มันก็เป็นบางอย่างมาพรากไปไม่ว่าจะจากตอนเป็นหรือจากตอนตายเราก็ปกป้องเขาไว้ไม่ได้อยู่ดี เราทำเต็มที่ของเราเท่านั้นก็พอแล้วโยมถ้าวันหนึ่งมันมีเหตุปัจจัยที่เขาจะต้องไปก็เตรียมใจไว้ให้พร้อม ถ้าหากว่าคิดจะผูกพันก็ต้องนึกถึงวันที่พลัดพรากไว้ด้วย ถ้าคิดจะผูกพัน ก็เตรียมใจในวันที่พลัดพรากไว้ด้วยก็จะดี ธรรมะวันนี้กับเปลือกทุเรียนที่เห็นขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
วันนี้ใครที่กำลังจะได้อะไรก็ขอให้ได้สมดังใจกำลังลุ้นว่าจะได้อะไรขอให้ได้สมดังใจแต่ขอให้นึกถึงได้กว่าจะเป็นได้ก็ต้องถูกเป่าถูกปั่นถูกกระบวนการความร้อนถูกปั่นถูกหมุนซะจนหัวปั่นไปหมดเหมือนกับคนบางคนกว่าจะได้อะไรสักอย่างก็ถูกกระบวนการของชีวิตมันปั่นมันเป่ามันผ่านกระบวนการความร้อนถูกใส่ไฟถูกใส่ความสารพัดกว่าจะเป็นได้ที่มาเย็บผ้ากันก็คงจะผ่านกระบวนการความร้อนไม่ใช่น้อยวันนี้ถ้าจะได้อะไรที่มันจะสมดังใจขอให้นึกอยู่เสมอเถิดว่าชีวิตเราอย่าให้ใครเขาเป่าง่ายๆอย่าให้ใครเขาปั่นง่ายๆถ้าเขาจะปั่นเราก็จะต้องปรับตัวเองให้ปั่นแล้วให้มันเข้ารูปเข้ารอย เขาจะเป่าหูเขาจะปั่นหัวเขาจะใส่ร้ายเขาจะมีกระบวนการอะไรที่ใช้วาจาเหน็บแนมพูดจาถากถางบูลลี่ต่างๆขอให้ได้สมดังใจนะโยมนะได้ให้นึกถึงได้ก็แล้วกันว่าเราจะต้องปรับชีวิตเราให้เข้ารูปเข้าร่างเขาจะใส่ร้ายเขาจะทำร้ายแต่เราจะเอาเรื่องร้ายให้มาเป็นเรื่องดีๆให้ชีวิตของเราเข้ารูปเข้ารอยขอให้ได้สมดังใจกว่าจะเป็นได้มาเย็บผ้าผ่านกระบวนการที่วุ่นวายมากมายถ้าได้มีชีวิตก็คงภูมิใจว่าดูสิฉันผ่านกระบวนการสารพัดอย่างวุ่นวายหัวจิตหัวใจแต่ฉันก็เป็นได้ที่ยังดูสวยงามอยู่ในร่องในรอยอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบในกติกาขอให้วันนี้ได้สมดังใจใครที่กำลังลุ้นอะไรขอให้ได้ขอให้ได้และนึกถึงได้ว่ากว่าจะได้ ต้องอดทนกับมันหน่อยนะและถ้ามันไม่ได้สมดังใจมันกำลังวุ่นวายยุ่งเหยิงเหมือนได้ที่มันดูยุ่งยุ่ง ก็ต้องตั้งใจเพื่อที่จะให้เข้ารูปเข้ารอยให้สวยงามเหมือนกับได้บางได้ของบางคนที่เขาได้ไปแล้ว เอาคนที่มีความสำเร็จแล้วมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจขอให้ได้สมดังใจอายุวันโนสุขังพลัง
วันนี้คณะสงฆ์ และญาติโยม ชาว บ้านไร่ป่าวัดธรรมาภิมุขอำเภอเมืองจังหวัดตราด จะได้ทำการเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชา คณะสงฆ์โดยการนำของท่านพ่อพระครูสุธรรมาธร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองตราด ได้เป็นประธานแต่วันนี้หลวงพ่อไม่สะดวกที่จะ ลงมาร่วมเวียนเทียนด้วย ญาติโยมทุกท่าน มีความตั้งใจในการที่จะพยายามตั้งเทียนให้ตรง เหมือนกับการตั้งใจให้ตรงๆว่าเราจะมั่นคง ในคุณงามความดีทั้งหลาย แม้จะทำดีกับคนบางคนแต่เราทำคุณคนไม่ขึ้นทำดีกับเขาแต่เขาไม่ดีกับเราไม่เป็นไรเราจะยิ่งตั้งมั่นคง และจะยิ่งตั้งตรงมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม วันนี้ญาติโยมได้ตั้งใจมา ในการที่จะเวียนเทียนพร้อมๆกันเนื่องในวันวิสาขบูชา เพื่อมา ตอกย้ำให้มั่นคงว่าเราจะเป็นชาวพุทธที่มั่นคง เราจะไม่ย่อหย่อนในความเพียรพยายามที่เราพอทำไหวพอทำได้ในการประพฤติปฏิบัติธรรม นะเราจะทำใจให้ตรง นะเหมือนกับเทียนและธูปที่ตั้งตรง เราจะเป็นคนไม่มืดบอด นะเหมือนกับ นะความมืดแต่เราจะมีแสงสว่างในการดำเนินชีวิต นะด้วยการ เหมือนกับแสงเทียน นะเราจะเป็นผู้ที่มีแสงสว่าง นำทางชีวิตของเรา เราจะไม่หลงในอบายมุข เราจะไม่หลง นะในทางเดินของชีวิต นะเราจะตั้งใจ ในการเดินทางในการตั้งใจในการทำความดีต่อไป นับจากนี้ นะชีวิตจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไร ตั้งใจทำมาหากินแล้ว มันก็ขยันเท่าคนอื่นเขาแต่ทำไมไม่รวยเท่าเขาเราจะไม่บ่นแบบนี้เราจะยิ่งมั่นคงว่า เราคงมีวิบากกรรมเก่าแน่ๆจึงทำให้ขยันมากกว่าเขาแต่ก็ไม่รวยเท่าคนอื่นเขา นะเราจะยิ่งตั้งใจมั่นใจว่าพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน แม้แต่เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังหนีไม่พ้นความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย งั้นเราก็จะตั้งมั่นในคุณงามความดีกันสืบต่อไป บัดนี้ทุกท่านได้มีความพร้อมเพรียงแล้วจิตใจได้สงบนิ่งดีแล้ว เราจะทำการเวียนเทียนโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสนี้ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพ หิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณี อนุตตรังปุญญาเขตะโลกัสสติ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เดี๋ยวเรามาหยุดยืนรวมตรงนี้ ว่าพร้อมกันนะ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำปัทักษิณ
ได้ทำปัทักษิณ
เวียนสิ้นสามรอบ
เวียนสิ้นสามรอบ
ณอุโบสถนี้
ณอุโบสถนี้
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
บูชาการประสูติ
บูชาการประสูติ
ตรัสรู้และปรินิพพาน
ตรัสรู้และปรินิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะน้อมนำพระธรรมและพระวินัย
จะน้อมนำพระธรรมและพระวินัย
ของพระพุทธองค์มาปฏิบัติตาม
ของพระพุทธองค์มาปฏิบัติตาม
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
ขอให้ชีวิตนับจากนี้
ขอให้ชีวิตนับจากนี้
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ในร่มโพร่มไทร
ในร่มโพร่มไทร
ของพระพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
สืบยาวนานไป
สืบยาวนานไป
จนถึงซึ่งพระนิพพาน
จนถึงซึ่งพระนิพพาน
ในการเบื้องหน้าโน้นเทิน
ในการเบื้องหน้าโน้นเทิน
สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราหาที่ปักเทียนแล้วก็วางดอกไม้ไว้ตามเสมาเนี่ยนะ หาที่ปักเทียนก็ปักตามเสมานี้ก็ได้นะ ส่วนธูป เดี๋ยวเราไปปักที่ในกระถางทรายที่อยู่ด้านหน้าตรงนู้นนะตรง โพเงินโพทองด้านโน้นนะ
ตกใจ
ดอกไม้เราก็วางไว้ตามซุ้มเสมานี่ก็ได้นะ ไว้สัก3 วันแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เก็บเอาไปไว้ในที่ที่เหมาะสม สำหรับญาติโยมทางบ้านนะก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกัน นะขอให้มีความสุขมีความเจริญ และขอให้ตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศล ให้อยู่ในขอบเขตของพระพุทธศาสนา เราจะไม่เป็นคนนอกรอยนอกคำสอน ของพระพุทธเจ้า วันนี้วันวิสาขบูชาขอให้เราทุกท่านได้ตั้งใจ สร้างบุญกุศลสืบต่อไปในฐานะที่เราทำได้ ตามสมควรแก่เหตุในสมควรแต่กำลังที่เรา เห็นเหมาะเห็นควร ตั้งใจ อยู่ในคำสอนของพระพุทธองค์ เราจะไม่เชื่อในความงมงายทั้งหลายเราจะตั้งมั่นอยู่ในหลักเหตุหลักผล หลักธรรมหลักวินัย เพื่อที่จะได้ไม่หลุดไปจากกรอบของคำสอนของพระพุทธองค์เด็ดขาด อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง